โอ้โห ไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อครับกับผลงานที่ผมได้จัดวางไว้ค่ำคืนที่ผ่านมาก็ถือว่าลบเล้าเจ้ากันไปครับเพราะเสมอมาทุกคู่ครับ แล้ววันนี้ผมก็มีมาจัดมาคัดให้ใหม่อีกเช่นเคยครับ ก่อนอื่นเลยใต้โปรไฟล์จะมีรายละเอียดครับสกิดเข้าไปดูผลงานของผมได้เลยครับ รับรองว่ายังหวานเจี๊ยบอีกเช่นเคยครับ ถ้าวันนี้ไม่อยากพลาดโอกาสดีๆ บอกไว้เลยว่ายังสุดจัดที่ผมได้คัดแบบเน้นๆจุกๆมาให้อีกแล้วครับ งั้นเราไปลุยกันที่คู่แรกเลยครับงั้นเราไปดูกันที่คู่แรกเลยครับระหว่างยูเครนครับวันนี้จะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของเดนมาร์กครับโอ้โหก็บอกว่าถ้าเปรียบเทียบฟอร์มผลงานของทางเจ้าถิ่นก็ถือว่า3เกมที่ผ่านมาก็สะดุดความชัดเจนมาแล้วครับวันนี้ขาดความมั่นอกมั่นใจครับแล้วต้องบอกไว้เลยว่าขุมกำลังของค่ำคืนนี้ไม่สามารถต้านทานแรงกดดันได้สำหรับทีมเยือนครับโอ้โหจะมองมุมไหนยังไงวันนี้ก็เป็นทีมรองได้อย่างชัดเจนครับส่วนทางด้านทีมเยือนของเราอย่างเดนมาร์กก็ถือว่า3เกมล่าสุดที่ผ่านมาก็บอกว่าเป็นพระเอกของค่ำคืนนี้ครับขุมกำลังค่ำคืนนี้ศักยภาพมาตรฐานของทีมก็ถือว่าเชื่อใจได้อย่างแน่นอนจะมองมุมไหนยังไงก็มีชัยชนะอย่างแน่นอนครับวันนี้ขอให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนอย่างเดนมาร์กแน่นอนครับ งั้นเราไปดูกันอีกคู่ที่ผมได้จัดได้คัดมาให้ครับระหว่างเยอรมนีวันนี้จะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของสโลวีเนียครับถ้าเปรียบเทียบฟอร์มและผลงานของทางด้านเจ้าถิ่นก็ถือว่ามีความมั่นอกมั่นใจครับบวกกับมาตรฐานและการที่ได้เล่นในสนามของตัวเองวันนี้บอกไว้เลยว่ายังสุดจัดครับจะมองมุมไหนยังไงก็เป็นพระเอกก่อนที่จะลงสนามครับวันนี้ถูกกำหนดมาแล้วให้เป็นผู้ชนะอย่างแน่นอนครับไปดูฟอร์มการเล่นของฝั่งทีมเยือนครับอย่างสโลวีเนียก็ถือว่าเพลียล่างมาเลยครับเพราะฟอร์มการเล่นของเขาก็สะดุดหยุดยาวมาแล้วครับวันนี้ขาดความมั่นอกมั่นใจครับขุมกำลังค่ำคืนนี้บอกไว้เลยว่ายังอ่อนแอแพ้ได้ง่ายๆครับกองรับยับเยินง่ายขนาดนี้ไม่มีหนทางหรือไม่มีปาฏิหาริย์ใดๆจะเอามา จะเปรียบเทียบชัยชนะของค่ำคืนนี้ได้เลยครับจากกระแสวงในไหลมองว่าทางฝั่งทีมเจ้าถิ่นกินได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ขอให้เลือกเชียร์และขอให้ไว้ใจทางอย่างเยอรมนีครับ เป็นอีกคู่ที่น่าสนใจครับที่ผมได้หยิบยกมาให้ในค่ำคืนนี้ครับระหว่างฟินแลนด์ครับวันนี้จะเปิดถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของเนเธอร์แลนด์ครับไปดูฟอร์มการเล่นของฝั่งเจ้าถิ่นอย่างฟินแลนด์แสนสาหัสครับเพราะ2เกมล่าสุดที่ผ่านมาก็สะดุดมาแล้วครับขาดความมั่นอกมั่นใจครับกองหลังยับเยินง่ายครับและใช้โอกาสเปลืองมากๆครับวันนี้ยังไงก็เป็นผู้แพ้ในสนามอย่างแน่นอนครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับโอ้โหก็ถือว่ากอบกำความมั่นอกมั่นใจมาเลยครับศักยภาพของทีมมาตรฐานของวันนี้ครับยังมีให้เชื่อใจให้ได้เห็นอย่างแน่นอนครับวันนี้ขอให้เลือกที่ฝั่งทีมเยือนครับอย่างเนเธอร์แลนด์แสนจะสัตว์ก็จบกันไปแล้วครับ3คู่ที่ผมได้หยิบยกมาฝากให้ในค่ำคืนนี้ครับหากพี่ๆเพื่อนท่านใดอยากได้มากกว่านี้ครับง่ายๆครับรายละเอียดด้านล่างโปรไฟล์สกิดเข้าไปดูผลงานของผมได้เลยรับรองว่าชัวร์จัดที่ผมได้คัดมาให้แล้วครับสุดจัดประหลัดบอกครับก่อนจากกันวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนดูบอลกันอย่างมีความสุขและสนุกสนานไปกับผลงานที่ผมได้จัดวางไว้ให้ด้วยนะครับก่อนจากกันมือนี้ขอให้มันหมานคือเกาเดอร์สวัสดีครับ